สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมมาพบกับผมนะครับช่อง Steve KP นะ ก็วันนี้จะ มาบอกสาเหตุนะครับว่า อาการรถเร่งนะครับผมมาตามคลิปเลยนะครับ ตามชื่อคลิปได้เลยนะครับ อาการรถเร่งเกิดจากอะไรนะครับผมก็วันนี้ผมก็จะมาบอกนะครับผมก็มีหลายสาเหตุเหมือนกันนะ อันดับแรกนะครับที่ผมเจอก็ตอนแรกเลยนะครับ ที่รถผมเร่งเร่งแล้วก็ติดบ้างวูบบ้างนะครับ ก็คือนี่ครับ หัวฉีดนะครับผม สตาร์ทติดบ้าง บางทีก็ไม่ติดบางทีก็เร่งไม่เร่งนะครับ หัวฉีดนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนเป็น 6J แล้วครับ เป็นตัวใหญ่ พร้อมแล้วก็ไป ก็นะครับผมก็ล้างเสร็จแล้วนะครับผมก็ล้างอาจจะคร่าวๆนิดหน่อยนะเพราะว่ามันก็ไม่ได้สกปรกอะไรมากมายสักเท่าไหร่นะครับ ก็ เห็นไหมครับเรือน28ของผมนะครับสำหรับคนที่จะสั่งเรือน28จาก Lazada อันนี้ของ Lazada นะครับผม หรือ Shopee ก็ได้ สำหรับคนที่สั่งมานะครับ ก็อยากให้คุณผู้ชมลองเช็คดูนะครับผมเช็คที่ใบวาล์วนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะใบวาล์วปีกผีเสื้อหรือเปล่าจำไม่ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนได้ครับ มันจะมีน็อตเนี่ยมีน็อตให้เราขัน2ตัว แล้วก็เปลี่ยนเอาใบ เปลี่ยนใบได้นะครับ ซื้อมาเช็คดูว่ามันมีอาการสึกหรอแบบที่ผมทำให้ดูไหมนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวนี้เลยครับสำคัญคือคอลีด นะที่มาคู่กันเลยมาจาก Shopee นะ ตัวนี้ผมก็ได้ทำการคว้าน นะเพราะว่าตอนแรกมันแบบโอ้โหรูแบบเล็กมากเลยครับนิ้วชี้ยังแหย่ไม่ได้ทะลุงี้ไม่ได้นะครับ ก็อันนี้ผมก็ไปคว้านใหม่เห็นไหมครับเห็นรอยคว้านไหมครับ ผมใช้วิธีการคว้านก็คือใช้ไอมอเตอร์ตัวเล็กนะครับผมจะขึ้นให้ทางนี้นะ ใช้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ส่งเอาลิงก์มาให้ก็ได้นะครับผมคุณผู้ชมจะได้เข้าไปหาง่ายๆนะครับจะได้ไม่ต้องพิมพ์นะ ครับผมก็ทำการ จะเรียกว่าเจีย นะครับคว้านรูให้นิ้วชี้มันแหย่ได้นะครับตอนแรกนิ้วก้อยยังเข้าไม่ได้ นะฮะอันนี้นิ้วก้อยโผล่สบาย นะครับแล้วก็ สำหรับคนที่อยากแรงอยากซิ่งนะครับก็ต้องมีเรือนมีหัวฉีด นะครับหัวฉีดก็ต้องเป็น 6J นะครับผมของรถผมลูกเดิมนะ ลูกเดิมแต่ว่าเปลี่ยนเรือนหัวฉีดอะไรอย่างนี้พวกนี้นะครับผมจะไม่ค่อย เล่นลูกสูบเท่าไหร่ นะ แล้วก็จะมาบอกอาการรถของเรือนผิดปกตินะครับผม อันดับแรกให้คุณสังเกตนะครับ ก็คือรถจะมีอาการเร่ง นะ รถจะมีอาการเร่งก็คือเวลาเราขับไป ปุ๊บแล้วทีเนี้ย ให้เราผ่อนคันเร่งก็ได้ผ่อนแล้วรถมันยังเร่งอยู่เร่งอยู่อย่างนั้นเราเบิ้ลเท่าไหร่มันก็ยังเร่งอยู่นั่นคือเป็นที่เรือนนะครับเรือนเราอาจจะมีอากาศเข้าทาง จะอยู่แบบนี้นะครับสมมุตินะฮะมันจะอยู่แบบนี้นะอันนี้จะเป็นหัวฉีดนะฮะ ตรงเนี้ยคุณประกอบดีแล้วคุณประกอบแน่นแล้วนะแต่ว่าไอ้ตรงคอเนี่ยรถผมเจอนะครับ ตรงคอเนี่ย ที่จริงมันจะมีประเก็นให้แต่ของผมไม่มีประเก็นมาให้ผมก็งงเหมือนกันนะครับผมก็เลยใส่ไปแบบนั้นเลยใส่ไปแบบที่ไม่มีประเก็น ก็คือ ใส่ไปด้วยความลวกๆนะครับก็คือไม่ได้เช็ดไม่ได้ความสะอาดอะไรไอ้พวกเบ้าหน้าเบ้านี้นะ ก็คือมีเศษหินเศษดินติดอยู่ผมก็ใส่น็อตเข้าสวมเข้าไปเลยแล้วทีนี้คืออากาศมันเข้าครับอากาศเข้าข้างๆอากาศเข้าไปปุ๊บ ทีนี้มันก็ทำให้อากาศมันเยอะเกินไปแล้วมันทำให้รถเร่งนะครับก็คือข้างล่างเนี่ย เรา อากาศมันจะเข้าไม่ได้นะครับผมเข้าได้แค่ข้างบนอย่างเดียวนะครับก็คือมันจะเปิดเข้า เปิดอากาศเข้ามาข้างในเพราะว่าถ้าอากาศเข้าข้างล่างรถก็จะเร่งมากเลยนะครับ ก็ฝากคุณผู้ชมไปลองเช็คไปลองทำตามกันดูได้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มี ความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ